สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ห่างหายกันไปหลายวันนะคะไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าเข้าช่วงหน้ากฐินแล้วนะคะก็เลย <coughs> ไปนั่นมานี่นิดนึงน้องๆบางคนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่า ได้มีการโพสต์ว่ามี ไปดูโขนใช่ไหมคะไปดูโขนของ เอ่อที่ของกรมศิลปากรที่มาจัดนะคะมาจัดมุทิตาหลวงตาวัชรชัยที่เขาวงถ้ำนารายณ์นะคะพอดีไปงานสมโภชมานะคะ ก็เลยได้ชมอะไรสวยๆงามๆนะคะก็คิดว่าทุกคนเห็นแล้วล่ะ ทีนี้เราก็มา พูดถึงเรื่องไพ่กันต่อนะคะ Yes or No Tarot นะคะ ก็มาถึงความหมายไพ่ของ Yes or No Tarot กันเลยดีกว่านะคะคราวที่แล้วเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มของกลุ่มไพ่ใหญ่นะคะซึ่งก็จะมี จากหมายเลขศูนย์คือ The Fool ถึงหมายเลขยี่สิบเอ็ดซึ่งก็คือ The World นะคะ ในครั้งนี้ก็มาเป็นกลุ่มไพ่ไม้กัน ก็เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ถ้าถาม yes or no ถ้าเป็นหนึ่งไม้เนี่ย yes นะคะ yes นะคะ yes or no ได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่หนึ่งไม้นี่คือใช่ได้นะคะแต่เรื่องงานนะคะเราต้องนับนะยังไงซะเขาก็จะเป็นในเรื่องของการงานดังนั้นเรื่องการงานจะมีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้นะคะมาที่สองไม้ สองไม้ yes or no tarot ได้ไหม ให้จัดว่าได้อยู่นะคะให้จัดว่าได้อยู่ถึงเขาจะลังเลโยกโยในคำตอบอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่สุดท้ายก็ยังได้ดังนั้นก็ยังถือว่า yes อยู่แต่ว่าในการ yes ของสองไม้เนี่ยการ say yes ของสองไม้นี่จะเป็นอะไรที่เราจะต้องลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะว่าแบบเขาจะเปลี่ยนใจกระทันหันไหม สามไม้นะคะสามไม้ถามในเรื่อง yes or no ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ say no นะคะบางคนบอกเอาทำไมล่ะ คือสามไม้เนี่ยจากประสบการณ์ของครูนะครูมักจะเจอว่าไพ่เขานิ่งๆอ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ว่าจะตอบรับนี่ค่อนข้างยากนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือความรักเนี่ยเขาจะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ารอดูว่าเผื่อมีใครดีกว่าเราหรือเปล่าในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อถ้าเป็นเรื่องความรักเขาก็รอดูว่ามีใครดีกว่าเราหรือเปล่าถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับงานเหมือนกันค่ะเขาก็รอดูว่ามีใครที่คุณสมบัติดีกว่าเงินเดือนน้อยกว่าหรือเปล่าก็ไปเลือกทางนั้น สี่ไม้ say yes นะคะสี่ไม้นี่เป็นอะไรที่ say yes ซึ่งก็ ถือว่าเป็นข่าวดีโดยเฉพาะถ้าเกิดเราทำมานานแล้วเนี่ยนะเราก็ถือว่า say yes ได้เลยนะคะ มาที่ห้าไม้ ห้าไม้จะเป็นในลักษณะการ say no นะคะถึงเอ่อถึงจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าบางทีเราคิดว่าเราถามถึงเรื่อง ถึงเรื่องไพ่ไม้ในแง่ตรงที่ว่า เออเหมือนกับ เป็นการพูดคุยหรือสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็คิดว่าน่าจะได้งานใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ไพ่ไม้อะมันเป็นอะไรที่ตะกุกตะกักนะคะเราจะถือว่าเป็นการเซโนไว้ก่อน หกไม้ล่ะหกไม้นี่ต้องบอกว่าถ้าเรื่องงานเนี่ยเราอาจจะถือได้ว่า say yes นะคะแต่เรื่องอื่นไม่แน่นะคะ เอ่อเจ็ดไม้เจ็ดไม้นี่ดีมากค่ะ say yes ทุกงานเลยนะคะ say yes ทุกงานไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรถ้าขึ้นเจ็ดไม้อันนี้คือ say yes หมดนะคะขอให้ถือว่าดีใจได้เลยนะคะมัน say yes นะคะเอ่อแปดไม้ล่ะมิขอโทษค่ะแปดไม้อ๋อ อันนี้ค่ะแปดไม้ แปดไม้นะคะแปดไม้ก็ say yes นะคะในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยถ้าเกิดรอนานไปอันนี้กลายเป็นอดนะคะเก้าไม้เก้าไม้นี่ say no แล้วก็เก็บตัวอยู่นิ่งๆเงียบๆนะเออสิบไม้สิบไม้นี่ก็เอ่อถือว่า say yes แต่เหนื่อยหน่อยมหาดเล็กไม้มหาดเล็กไม้ say yes เอ่ออัศวินไม้ say yes ราชินี say no ทุกคนบอกทำไม say no มันนานคอยนานมากคอยนานจริงๆคอยนานจนแบบ เออเราไม่รู้ว่าจะคอยไปถึงเมื่อไหร่เลยราชาไม้ล่ะอืมราชาไม้ ก็ต้องบอกว่า เออ มันกลางๆอ่ะ คือพูดยากเหมือนกันนะราชาไม้ครูจะให้ say yes หรือ say no ดีนะมานึกจากประกบประสบการณ์ก่อน ถ้านึกจากประสบการณ์เนี่ยในเรื่องงานก็ได้ช้ามากแต่ก็ยังถือว่าได้อ่ะเรื่องงานก็ถือว่า say yes แล้วกันเรื่องความรักก็ say yes ถือว่า say yes แล้วกันนะคะทีนี้เรามาดูหัวกลับกัน ถ้าหัวกลับหนึ่งคือเรียกง่ายหนึ่งต้องบอกว่าหัวกลับนี่มันก็จะ say no เกือบหมดเลยนะคะเออหนึ่งไม้หัวกลับ say no สองไม้หัวกลับก็ say no นะคะสามไม้หัวกลับอันนี้ยิ่ง say no ใหญ่เลยนะคะในเรื่องทั้งความรักและการงานนี่โดนทรยศหักหลังแทงหลังกันยับเยินเลยเออสี่ไม้หัวกลับสี่ไม้หัวกลับเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันยัง say yes อยู่นะจริงๆมันยัง say yes อยู่เพียงแต่ว่า เอ่อคนเขาจะมองตรงที่แบบเอ๊ะคุณสมบัติเหมาะสมจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าเราก็ยังมีโอกาสได้งานหรือยังมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือสมัยนี้เขาเรียกบูลลี่ใช่ไหมจะมีคำบูลลี่ตามมาว่าแบบ เหม็นเหมาะเลยไม่เก่งไม่สวยไม่หล่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็ยังถือว่า say yes ได้นะคะห้าไม้หัวกลับอันนี้ say no แน่นอนเป็นเพราะว่ามักจะโดนแย่งนะคะโดนแย่งเอ่อเช่นงานก็โดนขโมยซีนความรักก็มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกคือเรื่องห้าไม้หัวกลับเนี่ยมันมันมีตลกอยู่ตรงที่ว่าเจอตำราต่างประเทศเขาพูดถึงตรงที่ว่าถ้าคุณได้ไพ่ห้าไม้หัวกลับเนี่ยในเรื่องความรักนะก็จะ มีคนเข้ามาสอดแทรกหรือจะเข้ามาเป็นมือที่สามดังนั้น คุณไม่ต้องกังวลใจไปตำราพูดอย่างนี้นะไม่ต้องกังวลใจไปมือที่สามนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ <coughs> คือก็เลยกลายเป็นว่าเอาไปอ่านอย่างนั้นให้ลูกค้าฟังปรากฏที่ไหนได้ เอาเข็มมาเย็บเลยลูกค้าบอกพี่โดนแย่งตอนนั้นก็เลยตอนนั้นหัดดูดวงใหม่ๆตำรานี้ครูได้มานานแล้วนะ น่าจะได้มาประมาณสักปีสี่สิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนานละ แต่ว่าเป็นตำราที่ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าในการดูตำราเวลาน้องๆที่ศึกษาไพ่เจอตำราอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถึงถึงครูบอกก็อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเอาไปปรับดูของครูก็ประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยนะก็ปรับกันดูขอโทษค่ะจะไอ <coughs> ว่าแล้วก็ไอเลย <coughs> ขอโทษค่ะ ตอนไปงานกฐิน <coughs> โดนไหลฝนเหมือนกัน อ่ะทีนี้ก็ say no แล้วนะคะ say no ละ หกไม้หัวกลับ หกไม้หัวกลับนี่ก็ say no คือหกไม้หัวกลับเนี่ย เอ่อโดยเฉพาะ ถ้าเรายิ่งไป ไปกดดันคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่ง say no ใหญ่เลย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะบางคนบอกทำไมไม่ pause คือแบบ ไม่อยาก pause เป็นเพราะว่า เออเขาเรียกอะไรนะพออัดแล้วก็คืออยากจะให้อัดรวดเดียวให้เสร็จ ทีนี้มาเจ็ดไม้เจ็ดไม้หัวกลับนี่อืมจริงๆแล้วต้องบอกว่า ก็จะเป็นในลักษณะของการ say yes ได้เหมือนกันนะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่ามัน say yes ได้ถ้าคุณลุย ถ้าลุยเต็มที่นะถ้าไม่นั่งดูถูกตัวเองนะ say yes ได้เลยทีนี้เวลาน้องๆที่มาดูถ้าเกิดว่าคนนี้เขามาดูดวงกับเราบ่อยเราจะรู้นิสัยอยู่แล้วนะเราจะรู้นิสัยว่าเขายังไงถ้าเรารู้ว่าเราแบบ cheer up cheer up ไปเรื่อยๆแล้วเขากล้าที่จะลงมือทำนะเราก็ cheer up ลูกค้าเลยนะคะคือแบบทำสำเร็จได้แน่แต่แบบว่า follow up กันหมอดูกับหมอดูนะโดยเออแบบถึงขั้นไหนอะไรยังไงโอ้เราก็ช่วยเชียร์เชียร์ ลูกค้าก็จะทำสำเร็จได้นะคะแปดไม้หัวกลับล่ะแปดไม้หัวกลับอันนี้ say no นะคะเป็นเพราะว่า โดยส่วนใหญ่มักจะโดนโดนแกล้งโดนแทงหลังอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ถือว่า say no ไว้ก่อนนะคะเก้าไม้หัวกลับอันนี้ก็ say no <coughs> แน่นอนเลยนะคะ say no แน่นอนเลยสิบไม้หัวกลับสิบไม้หัวกลับก็ say no โดนแทงหลังโดน คนรักหรือเพื่อนร่วมงานทรยศหักหลังได้เลยนะคะอันนี้ก็ถือว่า say no มหาดเล็กไม้หัวกลับล่ะ มหาดเล็กไม้หัวกลับเนี่ย จริงๆเราถือว่า say no นะก็ได้รับข่าวร้ายนั่นแหละมีข่าวร้ายมาถึงเรานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเอ่ออัศวินไม้เนี่ยก็ say no ถือว่าได้รับข่าวร้ายในเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรัก ส่วนราชินีไม้หัวกลับเนี่ย เราก็ say no เหมือนกันนะคะ say no ในเรื่องงานแล้วก็ความรักเหมือนกันเป็นเพราะว่าขนาดหัวตั้งมันยัง say no เลยใช่ไหมคะดังนั้นหัวกลับเนี่ยก็ say no แน่นอนนะคะส่วนราชาไม้หัวกลับราชาไม้หัวกลับนี่ก็ say no นะคะในเรื่องการงานถ้าเกิดเราจะสมัครงานเอ่อแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าสมมุติว่าคำถามเป็นในลักษณะว่าจะมีแฟนไหมแล้วได้ราชาไม้หัวกลับเนี่ยคือมันก็มีโอกาสมีได้แต่ว่าต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าราชาไม้หัวกลับเนี่ย เขาอาจจะ ไม่ได้ทำอะไรตามที่รับปากเราไว้ เราก็อาจจะมีการเสียความรู้สึกได้นะ เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่รับปาก ดังนั้นเนี่ยในเรื่องความรักนะคะ ถือว่า say yes ในเรื่องงานถือว่า say no ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับคำถาม ในวันนี้นะคะ หวังว่าก็คงได้รับความรู้กันไปนะคะสำหรับ สิบสี่ ใบนี้ <coughs> ก็ขอบคุณนะคะที่ชอบนะคะ แล้วก็กดติดตามกันนะคะ แล้วก็กดมาชมกัน ขอบคุณที่ติดตาม Trendy Tarot นะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็เป็นไพ่ชุด ไพ่ Rider Waite นะคะ ชุด ชุดใจแอนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่